สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันที่เขาครับ ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์กลับมาพอกันกับบรรยากาศใหม่ๆกระต๊อบกระต๊อบกระท่อมสร้างแล้ว มากินบรรยากาศกับร่มเย็นสวยๆพี่น้อง ก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมกับน้องเบียร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องออกมานำเสนอพี่น้องต่อไปครับ เมื่อนี้ผมกับน้องเบียร์ที่มาไปกินหอยเดื่อพี่น้อง
หอยเดื่อจ้า
เอาเอาโชว์พี่น้องเนี่ยหอยเดื่อหอยปังพี่น้องโอ้หอยปัง
หอยเดื่อจ้าพี่น้อง
หอยปังพี่น้องครับ หอยปังเอ้ยสุดยอดหอยบานเฮ้าพี่น้องหอยหน้าบานเฮ้า มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผักกับกับซิมี่พวก สาระแหน่บ้านผมเอิญผักเสริม <laughs> บ้านบ้านบ้านเบียร์เอิญหยัง
ก็สะระแหน่บ่
บ่บ้านป้าเอิญผักเสริม มะละขี้นกของแพทย์คนสวยที่เราผักชีสลัดผักแตงครับ มาครับมาพี่น้องจัดเต็มน้ำกันครับ
มาจ้ากินนำกันจ้าพี่น้อง
แต่เพิ่นว่ามันขมเนี่ยอันนี้แม่นอยู่บ่ลองเบิ่งกันนะ
บ่รู้คือกัน ลองเบิ่งก่อน
นี่ว่าไม่ไม่ไม่จิ้มนี่ไม่จิ้มนี่เอาเอาเนี่ย เพิ่นว่ามันขมเนี่ยแต่ว่าดึงเป็นจะดึงออกง่ายอยู่
ดึงออกโลดแล้ว อุ๊ย ป๊าด
โอ้พี่น้องเพิ่นอ่ะ เขากินยังไงมันเนี่ย เบิ่งสิลอง
เขาว่าให้เอาขี้ออกเด้อ
บ่
อืม เพราะว่ามันขม
คือจัง บ่
อืม
อ่ะลองเบิ่งดีละบ่ฮู้คือกันล่ะใส่มันโหลดพี่น้อง อืมทำแล้วพี่น้องน้ำจิ้มน้ำจิ้มตอนกินกับหอยหน้านี่น้ำจิ้มต้องน้ำจิ้มตัวนี้ครับตำเอง อย่ากินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยก็แล้วแต่คนน่ะหรอกแต่ว่าผมมักแบบนี้ครับเข้ากันกับบานๆหน้าๆนี่ อืม
เป็นไง กรุบบ่ เขาว่ามันกรุบกรุบ
กรุบ อืม
ชิมเบิ่งก่อนนะ
เออ
กรุบกรุบ
ผมอยู่
อืม
ผมอ่ะ
อืม บ่เลยล่ะ
อืม ผักเสริมครับสาระเนี่ย
อืม ขมอยู่อืม ออกฤทธิ์ทีหลัง อืม
อืม
อืมพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
แจ่ว จุยๆเลยจ้ะ กระเทียมพริกสุดยอด
ตำออกสามรสครับ นี่ แซ่บเลย
อืม
ครับว่า
แซ่บ <laughs> หอยปังเอ้ยอันนี้หอยหยังเกาะหอยปังบ่
อืม ไม่ปัง
วู
โอ้โห้
ของเขาได้อันนี้เลยอันนี้มันกินได้บ่เนี่ย
อืม กินเลยบัด
แม่นบ่อ่ะกินเท่านั้น
อืมอืม ไป
เอ้าป้าป้าก็กินมันเป็นยวงไหม
อืม อืมแล้วกันขึ้นเลยบัดเนี่ย ผมทำมา
สดเลย
นะ
อุ้ยมันอ้วนดีคักแท้
เรากินบัด
คำใหญ่ต้องให้ป้าป้า หืม
อืม อืม
อืมพี่น้อง พี่น้อง
หวานครับ
อืม อืม
อืม หอยปังหวานเนาะ ว่าเป็นหอยหอยหอยเหนียงนะครับหอยหน้า โอ้ โอ้น้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดมาก
อืม แซ่บค่ะ
อืม
อืม
สุดยอด บรรยากาศอืม
ร่มเย็นดีจ้ะพี่น้องจ้ะ
ต้องเฮ็ดแล้วมานั่งแบบเย็นมาฮ้อน แดดแดดข้างนอกนี่แดดแห้ง ตอนนั้นก็ต้องบ่บ่บ่ฮ้อนครับเย็น
อุ้ย มันบ่ออกนะ
นุ่งนะอืม ขนาดเก็บไปขายเก็บไปเฮ็ดกับเขาวนะครับขายบ่ซื้อ
บ่ได้เก็บไปขาย
บ่ซื้อ
เก็บไปอันเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้ากินนะ
ก็ เป็นตอนเฟื่องอย่างพี่น้อง ผักกาดหินนี่ออกดอก เดี๋ยวสิเก็บเอาเม็ดแห้งมันในมัน ผักชีกันครับไปหว่านต่อ ตั้งบริซื้อเขา นี่คือวิธีวิธีของเจ้าเจ้าบ้านเจ้าสวนเขาครับ บ่ได้ว่าแก่ดาวลกถิ่มบ่ได้ว่าเลยครับ มันแก่คักเลย เอาเม็ดเอาหยังมันไปหว่านต่อ โอ้ย อืม โอ้พริกเสร็จยอดเลย อืม
หอยเดื่อ เขาว่าเทศกาลหอยเดื่อบ่
อืม
แม่นบ่ เทศกาลหอยเดื่อ
นั่น หอยหอยปังผมผมกินดูแล้วแต่ว่า อันนี้ผมผมว่าจะกินกับหอยเดื่อ
บีก็ต่ำบอก เทศกาลหอยเดื่อเด้อว่าซั่น
อืม
ว้าย เห็นเขากินก็อยากตัวพี่น้องว่าเด้ อืม ใช่เลยว่า ครับ
ใส่ซอสน้ำกันจะว่ากันเด้อพี่น้องครับ <laughs> กินสองคนครับ อืม รสเด็ดเผ็ดแห้ง อ้อย อ้อยนี่เพิ่นเฮ็ดเบิดละสี่มื้อเพิ่นเกี่ยวเพิ่นตัดเบิด
สามมื้อบ่ หึ
สี่
บ่สี่ซั่นบ่
อืม
ไวเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้อง สดเลยจ้ะบ่จิ้มนี่อืมมักสด
เทศกาลหอยเดื่อ อืม ขมครับรสชาติมันนี่ขมหอยเดื่อนี่
อืม
บอกเลย รสชาติขมครับ
บ่หวาน ขม โอ้ยรสจัดคัก
อืม
อยากกินเป๊ปซี่เนาะ
น้องผมจะจับ หอยธรรมชาติหวานแห้งพี่น้องโอ้แซ่บแห้ง
หอยปังบ่
อืม
สมัย อั่น แต่ก่อนเบียร์มักกินหอยโข่งแรง แรงเดะน่ะ
หอยโข่งกระแซ่บเกี๊ยวตำหง
แต่ก่อนเนาะจ้ะ ซาวบาทได้ถุงบัก โอ๊ย
หอยปังเขาก่อย
ถุงบักใหญ่
หอยปังมาก่อย
ถุงบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง สมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้น่ะบ่ โอ๊ย อิหยังก็แพง หอยธรรมชาติยังแพงเลย
อืม
น้อยน้อยนี่ อั่น เป็นร้อยเดะจ้ะนี่
ถุงละร้อย
สองร้อยเนาะ เนี่ย
แต่ไม่แต่ก่อนเขาจะว่า หอยเดือเนี่ย แต่เอาน้ำไอ้ ไอ้ ขี้โค่นขี้ตมมันเฮาครับ
แม่นบ่
เขาว่า มันอยู่ เป็นอยู่ เรื่องอะไรอย่างอยู่ เป็นเป็นโบโบจังหน่อยเขาจะไปแก้วแก้ว
โฮง
อืมหอยเดือเนี่ย หากินก็ง่ายหอยปังหอยโข่งหอยยังหากินง่ายเบิด ประกาศรับบ่มีราคาสมัยก่อน ไปสิว่าคู่มือนี่มันทำสามารถ สร้างเงินให้เป็นแสนเป็นล้านได้เด้
สมัยก่อนอั่น
หอยบ้านเราอาหารอีสานนะครับเนาะอาที่หากินยากเลยล่ะคู่มือนี่
แม่น
แต่ก่อนหากินง่ายเดี๋ยวนี้มันหากินยากแพงความเดี๋ยวนี้อาหารอีสานเฮา แล้วก็คนเก่งแห้งคนไทยเฮา เอาหัวคิดมาเลี้ยงพร้อมเนี่ย
เนาะ
<laughs> เป็นหอยเลี้ยงด้วยเก่งมาก เก่งแห้งครับ ที่แรกเขาสิกินสิกินกับตำหุง บาดนี้มันหลายโพด เนาะแต่กินมาเบิดก็เลยกินกับแจ่วซะ
แม่น กินเล่นเนาะ
อืม กระเทียมพริกใส่อ่อน
เผ็ด เผ็ดแรงปะป๊า น้ำตาสิแตกจ้ะ
อืม
อะไร อ้าวทำไมเหมือนมีไอ้
ตัดเสร็จแล้วตัดตัดเสร็จละ
อ้วนดูเหมือนมีต้นกล้วยอะอยู่กลางอัน ป่าอ้อยใช่ไหมนั่นน่ะน่ะ กล้วยด่างบ่ <laughs>
ไม่หรอก บัวดังสิไปลอยมาแรง
ต้นกล้วยอีเนี่ยสองต้น อ๋อ
เออ หวยดังสิไปลอยเอา บอกเล่นครับพี่น้อง
กล้วยด่างเนาะ เป็นราคาเบิดเนาะ เดี๋ยวนี้อิหยังก็ได้ โอ้ย สะใจแรง พี่น้อง
เทศกาลหอยเดื่อหอยโขม
ฮะ เผ็ดขึ้นหูเลยยังวะ แป๊บนึง
หอยปังแซ่บเนาะ
ฮะ
หอยปังแซ่บเนาะ
แบบ แท้แดม
อืม
เอาไหม
คุณมาดูจะหวาน
เอาเอาไหม เอาไหม
คุณหวานเลย
ให้ มันได้ทั้งยวงเนี่ยเร็วๆป้าป้าคะ
อยู่เลย
อืม อืม
อืมเป็นไงล่ะ หวาน
โอ้ผักหลาย <laughs> ผักหลายค่ะ
อืม มันแซ่บ อืม ไม่นวลมาหมักเลยเนี่ยแบบเนี้ยเสือป่ะ
อืม
ไม่นวลมาหมักเลย
ผักพวกนี้มีดอกเบิดเนาะหนุ่ยเนาะ
อืม
ผักชีก็มีดอกว่ะ
ก็มันจะไม่เม็ดมันหมดเนาะเอาไว้
อ๋อ
ไว้ปลูกไว้อย่างต่อ
อืม
แม่บอกป้าว่า
คำพ่อ
ขนาดเคี้ยวหลุมๆมา
อืม
ว่ากันอยู่ครับสองคน ว่าขนาดว่าเรื่องผัก
โอ๊ย
ว่าสิจัดงานปีใหม่กะโอ้ยบ่ได้จัดพี่น้อง
อ่ะ บ่แม่นจัดงานปีใหม่
จัดเออตักบาทเนาะ
ขึ้นบ้านใหม่
อืม
กาฬสินธุ์ โควิดจ้ะ มันระบาด เซฟเจ้าของ <laughs> เซฟสังคม
เซฟสังคมนำนั่นล่ะ
ก็เลยบ่จัดดีกว่าจ้ะ ตัดสินใจ
ทาคนแล้วเนาะ ทา ค่ายออกคนนะครับ
จัดไปก็บ่สบายใจจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเผ็ดจิ้มพี่น้อง
บ่ไหวแล้ว เผ็ดแรง ตาแตก
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ กินบะเบิดจะว่ากันเด้อครับพี่น้อง วันนี้ กินบะเบิดอีหลีครับวันนี้ <laughs> กราบขออภัยอะไรครับ พี่น้องกำลังรับรับชมรับฟังนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยครับ มื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาพบกันใหม่เด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า